พงศาวดารภูตเทพตอนที่ 490 นั่นใครกันนะเอ๊ะ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวถูกพัดหายไปแล้ว บุตรศักดิ์สิทธิ์เมื่อครู่นี้ท่านยังไล่ตามข้าอยู่ แต่ตอนนี้กลับลืมข้าไปแล้วอย่างนั้นหรือ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคนสวย เอ๊ะ เป็นอสรพิษสีชาตินี่เอง อสรพิษสีชาติการโจมตีของเขานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าข้าเลย เจ้าหนูแกอีกแล้วนะ แกมาจากห้องโถงวิญญาณเพลิง แต่แกกลับทำลายแผนการของข้าไปถึง2 ครั้ง แกคิดจริงๆหรือว่าข้าจะสังหารแกไม่ได้ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวดูซิว่าท่านน่ะทำเรื่องเลวร้ายไปมากเพียงใด ข้าแค่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ตอนนี้ท่านได้หันหลังให้กับตระกูลของท่านเองแล้ว หากท่านยอมจำนนอย่างเชื่อฟัง ข้าอาจจะช่วยชีวิตท่านก็ได้นะ เจ้าหนูเจ้าทำลายแผนการของบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้เสียแล้ว เจ้าคือคนที่สมควรตายในวันนี้ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวท่านคิดว่าท่านสามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดด้วยเปลวเพลิงกลืนกินได้อย่างนั้นหรือ ช่างไร้สาระ นี่เจ้ากล้าโอหังต่อหน้าบุตรศักดิ์สิทธิ์คนนี้ได้ยังไงกัน เปลวเพลิงที่ลุกไหม้จงแผดเผา โห บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวคิดจะสังหารเขา ชายผู้นี้สามารถทำลายเปลวเพลิงของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว นี่อสรพิษสีชาติแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ พี่อสรพิษสีชาติทำให้ข้ารู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาเท่มากเลยล่ะ ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเราเลย ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ห้องโถงวิญญาณเพลิงมีอัจฉริยะเช่นนี้อยู่กัน พี่สาวยู่หยานได้เข้าถึงระดับเทพสงครามแล้ว เปลวเพลิงของนางจะไม่แข็งแกร่งได้ยังไงกัน ไม่มีใครที่อยู่เหนือกว่าระดับวิถีแห่งมังกรจะสามารถเข้าสู่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้ ดังนั้นตอนนี้ข้าจึงอยู่ยงคงกระพัน เขาเป็นใครกันนะเหตุใดเขาถึงได้ซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ หากเทียบกับเหลยเหมยความเร็วของเขาก็ถือว่าน่าประทับใจไม่แพ้กัน อสรพิษสีชาติความแข็งแกร่งของเจ้ามันเกินความคาดหมายของข้าจริงๆ แต่เจ้าคิดว่าเจ้าเพียงคนเดียวจะสามารถหยุดบุตรศักดิ์สิทธิ์คนนี้ได้อย่างนั้นหรือ เปลวเพลิงของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวเพิ่มขึ้นอีกแล้ว พี่อูอยากจืออสรพิษสีชาตินั้นจะมีอันตรายหรือเปล่า บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวอยู่ในระดับเทพสงคราม แม้ว่าอสรพิษสีชาติจะแข็งแกร่ง แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับเขาโดยตรง ใครบอกว่าเขาสู้อยู่คนเดียว เราจะต้องสามัคคีกันตั้งแต่ตอนนี้ ถูกแล้ว บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวนั้นมีความโอหังอย่างมาก หากเราปล่อยเขาไปอย่างนี้แล้วก็ นิกายเทพอสูรของเราจะอยู่ในความโกลาหลฆ่าพวกมัน หยุดพวกเขาเอาไว้ ขอรับ โถ่ยพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ข้าต้องเร็วเข้ากว่านี้ เจ้าบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้ มังกรเพลิงจงออกมา สำหรับเจ้าที่จะต้องตายภายใต้การเคลื่อนไหวครั้งนี้ เจ้าควรได้รับเกียรติ โห เกิดอะไรขึ้นน่ะ บนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเปลวเพลิง เราเข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้ว มันเป็นมังกรโบราณของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัว พลังของมันแข็งแกร่งจนสามารถยับยั้งพลังอสูรของเราได้ อสรพิษสีชาติกำลังตกอยู่ในอันตราย บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัว เจ้าคิดว่าเจ้าเท่านั้นอย่างนั้นหรือที่มีไพ่ตายนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ มังกรเพลิงเจอมังกรดำนะครับ เรียกได้ว่าปล่อยมังกรมาปล่อยกลับไม่โกงนะครับ เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกทีสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ